If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
มิก้าเบียเรตกองหน้าดาวรุ่งของปืนใหญ่ที่ปล่อยตัวให้มาเธอเวลในลีกสกอตแลนด์ยืมตัวไปใช้งานต้องดวงแตกอีกแล้ว เมื่อเขาต้องพักยาวสามเดือนจากการบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าของเขาต้องพักราวสามเดือน ซึ่งดาวยิงวัยสิบเก้าปีก็เคยบาดเจ็บหนักเมื่อปีก่อนที่ไปเล่นแบบยืมตัวในเนเธอร์แลนด์ ไทรีสจอห์นจูดกองหน้าดาวรุ่งของปืนใหญ่ จะย้ายไปร่วมทีมดาร์บี้เคาน์ตี้โดยสัญญายืมตัวจนกระทั่งเดือนมกราคมเป็นทางการปืนใหญ่ปล่อยตัวนอร์ตันคัฟฟี่แบ็คขวาดาวรุ่งของทีมไปให้กับสโมสรมิลวอล สโมสรจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพแบบยืมตัวไปใช้งาน นี่อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลในการขายบาโลกัน ปืนใหญ่จับตาอีวานโทนี่มานานแล้วส่วนทางผึ้งน้อยพร้อมขายทันทีเมื่อพ้นโทษแบนตั้งค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์สื่อของเดอะไทม์รายงานข่าวล่าสุดว่าปืนใหญ่คือหนึ่งในสโมสรที่สนใจอีวานโทนี่กองหน้าอังกฤษวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของทีมผึ้งน้อยมานานแล้ว และอาจพิจารณาคว้าตัวเมื่อนักเตะพ้นโทษแบนจากพฤติกรรมส่วนตัวที่ลงสนามได้อีกครั้งหลังจากวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ในขณะที่ทีมผึ้งน้อยพร้อมจะพิจารณารับข้อเสนอสำหรับอีวานโทนี่หลังพ้นโทษแบนเช่นกัน เนื่องจากว่านักเตะจะเหลือสัญญา สิบแปด เดือนและเขายืนยันว่าไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมแน่นอนแล้ว ทั้งนี้ทีมผึ้งน้อยมีการตั้งค่าตัวนักเตะไว้ที่ แปดสิบ ล้านปอนด์เทพเดวิดรายงานข่าวว่าทีมโมนาโกใกล้บรรลุข้อตกลงกับปืนใหญ่ในการคว้าตัวโฟลารินบาโลกุลไปร่วมทีมทั้งสองสโมสรกำลังเจรจาในขั้นตอนสุดท้ายแต่กองหน้าทีมชาติสหรัฐอเมริกาวัย ยี่สิบสอง ปีกำลังอยู่ในเส้นทางที่จะย้ายไปทีมโมนาโกแบบถาวร เมื่อข้อตกลงเสร็จสมบูรณ์ระหว่างสโมสรบาโลกุลจะเดินทางไปตรวจร่างกายที่ฝรั่งเศสและจะรดปากกาเซ็นสัญญายาว ห้า ปีกับทางทีมโมนาโก ซานติอูนานักข่าวจากฟุตเมกาโตรายงานข่าวว่าปืนใหญ่ ไฟเขียวให้โฟลารินบาโลกุลเดินทางไปตรวจร่างกายที่ทีมโมนาโกแล้ว แม้ว่าจะเหลือขั้นตอนสุดท้ายในการทำข้อตกลงระหว่างทั้งสองสโมสร ทีมโมนาโกต้องการที่จะปิดดีลให้เรียบร้อยภายในสุดสัปดาห์นี้เทพเดวิดรายงานข่าวว่าเรอัลโซเซียดัดใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับปืนใหญ่ในการยืมตัวเทียนี่ฟูลแบ็กของปืนใหญ่ไปร่วมทีม โดยไม่มีการใส่ออปชั่นซื้อขาดเอาไว้แต่ทางโซเซียดัดจะจ่ายค่ายืมตัวและรับผิดชอบค่าเหนื่อยทั้งหมดของเทียนี่ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนเทียนี่จะเดินทางไปตรวจร่างกายในสุดสัปดาห์นี้โดยทางเทียนี่ต้องการเวลาในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ แลนสื่อของประเทศบราซิล รายงานข่าวว่ากาเบรียล มอสคาโด กองกลางดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีของโครินเทีย กำลังได้รับความสนใจจากสองยักษ์ใหญ่ของลีกผู้ดีอย่างทีมแมนซิตี้และปืนใหญ่ โดยทีมปืนใหญ่ได้มีการส่งตัวแทน เพื่อมาหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเด็กคนนี้ ปืนใหญ่ได้ข่าวดีกาเบรียลเจซุสคัมแบ็กซ้อมก่อนกำหนด กาเบรียลเจซุสกองหน้าของปืนใหญ่หายเจ็บเร็ว กลับมาซ้อมได้ก่อนกำหนด มีลุ้นเป็นสำรองในเกมสุดสัปดาห์นี้ กาเบรียลเจซุสบาดเจ็บหัวเข่าและเข้ารับการผ่าตัดเล็กน้อย ในช่วงสองสัปดาห์ก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ และตอนแรกคาดว่าน่าจะพักจนถึงต้นเดือนกันยายน แต่รายงานล่าสุดหัวหอกทีมชาติบราซิลหายเจ็บ กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ก่อนหน้าที่ปืนใหญ่จะลงสนามนัดต่อไปพบกับฟูแล่มในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ อดีตดาวยิงของแมนซิตี้อาจจะมีชื่อเป็นสำรองในเกมเจอกับทีมฟูแล่ม หรืออย่างน้อยน่าจะฟิตเต็มร้อยสำหรับเกมใหญ่ที่จะเปิดรังพบกับปีศาจแดง ในวันอาทิตย์ที่ สาม กันยายน ซึ่งเป็นนัดสุดท้ายก่อนเบรกทีมชาติ อย่างไรก็ตามนักเตะหลายคนที่อยู่ในกลุ่มกำลังถูกปล่อยตัวออกจากทีม ถูกแยกซ้อมต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นเทียนี่ โฟลาริน บาโลกุล โลกองกา เซดดิก และนูโน่ และเช่นเดียวกับนิโคลัสเปเป้ที่เพิ่งกลับมาซ้อมเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา สื่อชื่อดังตีข่าวปืนใหญ่โอเค ปล่อยตัวบาโลกันซบทีมดังจากลีกเอิง สกายสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังเมืองผู้ดีออกมาประโคมข่าวว่าปืนใหญ่ บรรลุข้อตกลงด้วยวาจาในการปล่อยตัวโฟลารินบาโลกัน กองหน้าทีมชาติสหรัฐอเมริกา ให้กับทีมโมนาโกเรียบร้อยแล้ว สำหรับดาวยิงวัย ยี่สิบสอง ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ระหว่างย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับแรงในลีกเอิงของฝรั่งเศส เมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยซัดไปถึง ยี่สิบสอง ประตูจาก สามสิบเก้า เกมรวมทุกรายการ แต่น่าเสียดายที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกลอาเตต้ากุนซือของปืนใหญ่ ปัจจุบันปืนใหญ่มีกองหน้าตัวเป้าอย่างกาเบรียลเจซุสและเอ็นเคเทียยืนประจำการอยู่แล้ว จึงทำให้บาโลกันไม่มีโอกาสที่จะแย่งตำแหน่งได้ และทีมปืนใหญ่ก็พร้อมจะปล่อยตัวออกไป หากได้ข้อเสนอที่เหมาะสม รายงานข่าวล่าสุดอ้างว่าปืนใหญ่ได้ตกลงปล่อยตัวบาโลกันให้กลับไปเล่นในฝรั่งเศสกับทีมโมนาโกแล้ว แต่ยังอยู่ระหว่างพูดคุยรายละเอียดเรื่องค่าตัวและรายละเอียดต่างๆ ก่อนจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการต่อไปสำหรับบาโลกันยังเหลือสัญญากับปืนใหญ่จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และมีค่าตัวราว สามสิบห้า ล้านปอนด์ เทียนี่ใกล้โยกยืมตัวซบทีมจากสเปน เทียนี่แบ็กซ้ายของปืนใหญ่ใกล้ย้ายไปเล่นให้กับเรอัลโซเซียดัดในรูปแบบของการยืมตัว แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบหก ปียังไม่มีส่วนร่วมในเกมลีกฤดูกาลนี้ โดยมีรายงานข่าวว่าปืนใหญ่ เปิดโอกาสให้หลายทีมที่สนใจเข้ามาเจรจา เพื่อดึงดาวเตะของปืนใหญ่ไปใช้งาน รวมถึงตัวนักเตะที่อยากมองหาทีมใหม่ เพื่อมีเวลาลงสนามแบบต่อเนื่อง รายงานข่าวล่าสุดเปิดเผยว่าทีมจากสเปนดำเนินการเจรจากับปืนใหญ่รุดหน้าไปมากแล้ว และในตอนนี้ใกล้ได้ข้อตกลงยืมตัวเทียนี่ไปเล่นในสเปน การยืมตัวหนนี้ไม่มีเงื่อนไขเซ็นสัญญาถาวร แต่ทีมจากสเปนจะจ่ายค่ายืมให้ปืนใหญ่ และแบกรับค่าแรงของเทียนี่ไว้ทั้งหมด ส่งผลให้ปืนใหญ่ค่อนข้างพึงพอใจอย่างมาก คาดว่าหากทั้งสองสโมสรบรรลุรายละเอียดขั้นสุดท้ายได้สำเร็จ ทางด้านเทียนี่จะเดินทางไปสเปนทันที เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนดำเนินการกลายเป็นนักเตะของโซเซียดัดสำหรับการยืมตัวระยะยาวหนึ่งฤดูกาล ไรเป่าปากปืนสิบคนยืนหยัดเก็บสามแต้ม ดีแคมไรกองกลางของปืนใหญ่รู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก เก็บชัยชนะเหนือปราสาทเรือนแก้วได้บุดหวิดหนึ่งต่อศูนย์ในเกมที่เหลือนักเตะเพียงสิบคน ปืนใหญ่เก็บชัยชนะที่ยากสุดอีกนัดในฤดูกาลหลังบุกเอาชนะปราสาทเรือนแก้วหนึ่งต่อศูนย์จากเกมที่เหลือผู้เล่นสิบคนในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้าย หลังจากโทมิยาสุกองหลังชาวญี่ปุ่นโดนไล่ออกทว่าช่วยกันสู้จนสุดใจจนเก็บสามคะแนนกลับออกจากเซเฮิร์ตพาร์คได้สำเร็จสำหรับดีแคมไรท์ที่เล่นได้โดดเด่นอีกนัดกล่าวหลังเกมว่าคุณมองไปที่นาฬิกาและเหลืออีกยี่สิบนาทีเจอกับทีมหนุ่มที่แข็งแกร่งก็เป็นงานยากเลยหากคุณต้องการอยู่บนสุดในตอนจบฤดูกาลคุณต้องแสดงคุณสมบัติออกมาและควักสามคะแนนให้ได้ผมคิดว่ามันโล่งใจมากที่เอาตัวรอดจากพวกเขาได้ในยี่สิบนาทีที่เหลือเรารู้ว่ามันเป็นอย่างไรที่เซเฮิร์ตพาร์ค และเราคุมเกมได้จนกระทั่งมาเหลือสิบคนเรายืนหลังพิงฝาเพื่อเก็บสามคะแนน